พาไปดูกิจกรรมงานวิ่ง บีควิก เขาใหญ่มาราธอน สองพันยี่สิบหก ตั้งเป้าเปิดรับนักวิ่ง เจ็ดพัน คนค่ะ ไปร่วมวิ่งวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า บริษัท Dress Up Work จำกัดร่วมกับบริษัท บีควิก จำกัดนะคะ วันนี้มีการจัดแถลงข่าวงานวิ่งท่ามกลางธรรมชาติสุดยิ่งใหญ่บนผืนป่ามรดกโลก ในศึก บีควิก เขาใหญ่มาราธอนค่ะ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ UNESCO World Heritage Marathon Series พร้อมระเบิดความมันความสนุกความฟินต้อนรับนักวิ่งจากทั่วประเทศ หวังอยากให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายรักษาสุขภาพให้แข็งแรง พร้อมกันนี้ปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมช่วยกันรักษาป่าเขาใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาพัฒนาเศรษฐกิจ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในพื้นที่เขาใหญ่อย่างยั่งยืนนะคะ สร้างคุณค่ากลับคืนสู่ธรรมชาติและสังคมค่ะโดยทุกการสมัครของผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจะมีการบริจาค สิบ บาทให้กับมูลนิธิเพื่อนช้าง องค์กรที่ก่อตั้งขึ้นด้วยพันธกิจช่วยเหลือช้างไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถปรับตัวอยู่ในธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทางบริษัท บีควิก จำกัดค่ะ จะสมทบทุนเพิ่มอีก สิบ บาทต่อการสมัคร หนึ่ง คน เพื่อขยายผลลัพธ์แห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการแข่งขันนะคะ แบ่งทั้งหมดเป็น ห้า ระยะทางด้วยกัน มีมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร มีระยะไมโครมาราธอน ห้า กิโลเมตร รวมไปถึงระยะ Family Run สั้นๆค่ะ สอง กิโลเมตรด้วยกัน สำหรับการแข่งขันนะคะ จะจัดกันที่เขาใหญ่มาราธอนที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านักวิ่งคนไหนที่สนใจค่ะ นอกจากวิ่งได้ออกกำลังกายแล้วนะคะ ยังได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ ส่งต่อบุญกุศลด้วยนะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่ run check race dot com slash event เค วาย เอ็ม ยี่สิบหก ค่ะ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน